ในร่างกายเรามีนาฬิกาของเราเองด้วยนะ สิ่งแวดล้อมก็มีเวลาของธรรมชาติ มันต้อง synchronize กัน หรือว่าสอดคล้องตรงกัน หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You Sleep Well สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วิช ปัญหิรัน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับ คือการที่ว่าจะหลับดีไม่ดีมันมีหลายปัจจัยนะ ขึ้นอยู่กับว่ามีโรคอะไรของเราด้วยหรือเปล่า หรือว่าสาเหตุมันจากอะไร ทีนี้คำแนะนำกว้างๆนะที่ทำให้คุณภาพการนอนที่ดีในแบบกว้างๆก็คือเรื่องของสุขอนามัยการนอน ภาษาอังกฤษเรียกว่า sleep hygiene ตัวอย่าง เช่น การมีพฤติกรรมที่หลับตื่นนะฮะให้ค่อนข้างสม่ำเสมอเป็นเวลาใช่ไหมไม่ใช่ว่าบางคืนนอนดึกบางคืนนอนเร็วอะไรพวกนี้นะให้นอนค่อนข้างสม่ำเสมอ ส่วนเวลาการนอนเนี่ยก็ให้ดีไซน์กับคนคนนั้นขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์การทำงานเราเป็นยังไง โดยทั่วไปก็คือกว้างๆนะแต่ละคนก็ต้องไปดัดแปลงเอานะเช่นประมาณเที่ยงคืนถึง8โมงเช้าก็บวกลบแล้วกันนะอาจจะ4ทุ่มหรือว่า6โมงเช้าอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ปริมาณการนอนก็ควรจะประมาณ7ชั่วโมงเป็นค่ากลาง บางคนที่สุขภาพแข็งแรงก็อาจจะน้อยกว่านั้นนิดนึงก็ได้ หรือว่าบางคนช่วงที่หายป่วย หรือว่าช่วงที่แบบอดนอนมา ก็อาจจะต้องเพิ่มเป็น 8-9 ชั่วโมง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่อายุแล้วก็สุขภาพของเขาด้วยนะ ถ้าเด็กอาจจะต้องนอนนานกว่านี้ เรื่องของพฤติกรรมเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับ โดยเฉพาะยิ่งตอนก่อนนอนหรืออาหารมื้อใหญ่ๆทำให้ย่อยยากทำให้หลับไม่ค่อยดี แล้วก็พฤติกรรมเรื่องของน้ำหนักตัวนะ การออกกำลังกายอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องคุมน้ำหนักนะ คุมอาหารไม่ให้น้ำหนักตัวมากเกินไป ไม่งั้นก็อาจจะเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับอะไรพวกนี้ก็ได้ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าก็แนะนำว่าอย่าไปออกกำลังกายตอนใกล้เวลานอนมาก มันจะทำให้เกิดอะดรีนาลีนหลั่งหรือว่ากระตุ้นเกินไปนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าให้ห่างการนอนอย่างน้อยสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับนอกจากนี้เรื่องของพฤติกรรมเรื่องของการดูจอ การทำงานก่อนนอน การตื่นขึ้นมากลางคืนทำนู่นทำนี่อะไรพวกนี้เป็นความเคยชิน ซึ่งก็ระยะยาวอาจจะทำให้ร่างกายในเรื่องการนอนเนี่ยมันสับสนไปทำให้การหลับยากหรือหลับไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ เรื่องของความเครียดก็สำคัญนะเราอาจจะหาวิธีคลายเครียด ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะเหมาะกับรูปแบบต่างๆนะ บางคนก็อ่านหนังสือหรือว่าฟังเพลงเบาๆ หรือว่ามีวิธีนั่งสมาธิโยคะอะไร ก็ต้องดูไปนี่ก็เป็นหลักการคร่าวๆนะฮะแต่ถ้าเกิดยังไงก็ตามถ้าเกิดเราทำแบบนี้แล้วยังรู้สึกมีปัญหานะแสดงว่าเราอาจจะมีโรคก็ได้นะถ้าเราอาจจะมีโรคตอนนี้เราก็มาตรวจดูว่ามันเป็นปัญหาตรงไหนเราจะได้แก้ให้ตรงจุด คือช่วงเวลาที่เหมาะสมนะต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะแล้วอายุก็มีผลนะถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กๆวัยรุ่นหรือว่าคนทำงานหรือคนสูงอายุเนี่ยมันจะมีเวลาการนอนที่เหมาะกับแต่ละวัยต่างกันถ้าเราลองสังเกตนะเด็กเกิดใหม่ๆเนี่ยก็จะตื่นทุก4ชั่วโมง3ชั่วโมงใช่ไหมแต่พอถึงจุดหนึ่งพอเข้าเริ่มเด็กโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็อาจจะนอนหัวค่ำตื่นเช้าใช้เวลาการนอนยาวแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะชอบเลยนอนดึกตื่นสายแต่พอเวลาผ่านไปเยอะๆเนี่ยพอแก่ขึ้นเนี่ยก็จะเป็นนอนเร็วแล้วก็ตื่นเช้ากว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเวลาการนอนที่เหมาะสมของแต่ละคนก็ต้องถามว่าเขามีหลายชนิดนะบางคนมีกลุ่ม คนเนี่ยมีลักษณะ pattern ที่เราเรียกว่าหลายหลายประเภทอยู่ ภาษาอังกฤษเรียก chronotype บางคนเป็นพวกเช้า early bird กับบางคนพวกสายคือนอนหลับตื่น late แต่อย่างไรก็ตามนะค่ากลางเนี่ยอย่างที่หมอบอกก็คือช่วงเที่ยงคืนถึง8โมงเช้านะตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันขึ้นอยู่กับ time zone ด้วยนะเราอยู่เมืองไทยใช่ไหมเราอยู่เมืองไทยเราก็นอนเวลาเมืองไทยอาจจะเที่ยงคืนถึง8โมงบวกลบ2ชั่วโมงแต่ว่าตี 2อาจจะหนักไปนะก็4ทุ่มถึงเที่ยงคืนหรือว่า6โมงถึง8โมง9โมงเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่ามีผลกระทบต่อการทำงานอะไรมากน้อยแค่ไหนคือให้พยายามสม่ำเสมอแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ปริมาณก็ประมาณสัก7ชั่วโมงโดยประมาณแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยแบบงานเป็นอีกรูปแบบนึงเลยนะฟรีแลนซ์ต้องทำกลางคืนหรือต้องอยู่กะอันนั้นต้องดีไซน์อีกแบบหนึ่ง ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยนอนกลางวันเนี่ยคำว่านอนกลางวันนี่ต้องแยกนะเป็นงีบเป็น nap ก็คือว่างีบหลับช่วงสั้นๆไม่เกินชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยกำลังโอเคอันนี้ก็ยอมรับได้นะถ้าไม่หลับเลยก็ดีก็สะสมไปนอนหลับยาวทีเดียวแต่ถ้าเกิดง่วงจริงๆเนี่ยการนอน nap สั้นๆเนี่ยสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วก็ถูกเวลาด้วยนะอย่าไป nap หัวค่ำหรือว่าตอน 5-6 โมงเย็นอันนี้ไม่แนะนำนะทำให้การนอนมันรวนไปอาจจะหลังอาหารเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองซึ่งมื้อเที่ยงก็อย่าทานอาหารเยอะเกินไปอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดเป็นบอกว่าสำหรับคนทำงานกลางคืนแล้วก็ต้องมานอนหลับกลางวันแทนก็คือเป็นประเภทอาชีพหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ให้เราคิดว่าเราทำงานอยู่ยุโรปเงี้ยนะเราก็ต้องนอนเวลายุโรปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจำลองสิ่งแวดล้อมห้องนอนต้องเงียบต้องมืดแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราออกเวรมากลางวันแล้วก็ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะเราก็ต้องอาจจะทำให้เหมือนเสมือนว่ามันเป็นกลางคืนของเวลาตะวันออกกลางหรือยุโรปอันนี้ก็เป็นอะไรที่ซับซ้อน complicate อยู่พอสมควรนะครับ การที่เราจะมีคุณภาพการนอนดีไม่ดีมันไม่ใช่แค่ปริมาณการนอนอย่างเดียวนะเรื่องของเวลานอนแล้วก็พฤติกรรมการนอนนะฮะก็สำคัญเช่นเรานอนกลางคืน4มาบวกกลางวัน4เนี่ยมันไม่เท่ากับ8ชั่วโมงที่นอนกลางคืนตลอดเพราะมันเรื่องของความเฉื่อยในการที่ว่าเคมีบางอย่างเวลามันออกมันต้องใช้เวลาในการสะสมนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหมือนว่าเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วก็ดับแล้วก็เดี๋ยวมาสตาร์ทใหม่อย่างเงี้ยก็เปรียบเทียบว่าคุณภาพมันแน่นอนมันขาดความต่อเนื่องแล้วก็ขาดความ smooth เพราะฉะนั้น8ชั่วโมง4บวก4ไม่เท่ากับมาแยกนอนนะกับนอนต่อเนื่องอันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราอดนอนกลางคืนแล้วมานอนกลางวันเนี่ยปริมาณเราอาจจะชดเชยได้แต่ว่าความสดชื่นมันไม่เพราะว่าฮอร์โมนบางอย่างเนี่ยมันไม่ synchronize หรือว่ามันไม่ได้สอดคล้องกับธรรมชาตินะฮอร์โมนมันจะออกไม่ตรงเวลาก็คืออย่างกรณีเราไม่ได้นอนกลางคืนเนาะแล้วก็มานอนตอนกลางวันแทนเนี่ยคุณภาพมันก็คงไม่เหมือนเดิมด้วยเหตุว่าเวลามันเปลี่ยนไป ในร่างกายเรามีนาฬิกาของเราเองด้วยนะ สิ่งแวดล้อมก็มีเวลาของธรรมชาติ มันต้อง synchronize กัน หรือว่าสอดคล้องตรงกัน เพราะเกี่ยวกับฮอร์โมนหรือระบบความจำในร่างกาย ถ้าเป็นช่วงสั้นๆเนี่ยมันโอเคแน่นอนมันก็ต้องใช้เวลาปรับให้สู่สมดุลอาจจะใช้วัน2วันอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดมันเข้าที่เข้าทางก็โอเคก็จบไป แต่ถ้าทำงี้บ่อยๆเนี่ยไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ เพราะว่าสมองเราความจำต่อเวลาต่างๆ พฤติกรรมมันพวกนี้มันมีความจำในสมองนะเรื่องของนิสัยเรื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เกิดความสับสน แล้วก็ถึงเวลานอนหรือยังคุณภาพก็จะแย่บางทีอยากนอนก็นอนไม่หลับนะครับ หลับดีขึ้นอีกนิดกับ Dr.Wish You Sleep Well.